สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับโอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันย์ใน อี พี ที่ เก้าสิบนั่นเองนะครับผมก็เมื่อหลังจาก อี พี ที่แล้วก็เอาละเข้าสู่แดนสวรรค์ความฝัน
ครับ
พิธีเปิดได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอลังการมากจริงๆ
อลังการมาก
แต่ว่าฝั่งของอาอาเป่าเนาะกับเหมือนตีเนาะ
อืม
อือหือ
ก็เหมือนมีแบบแผนการที่มากกว่านั้น
ของตัวเองอ่ะ
ในการที่แบบเข้ามาที่นี่อาจจะแบบมีจุดประสงค์บางอย่างเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยเวอร์ชันตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน
อืม
อี พี ที่ เก้าสิบ นะครับ
อืมอันนี้คืออะไร
อ่ะอุ้ยอ่ะอ๋อมาจากพวกนี้เหรอเออ
พลังธรรมชาติเหรอ
梦幻天堂的灵气竟然如此充裕，哪怕我不主动吸收，也会源源不断的涌进我的身体里。
อ๋อเข้ามาเอง
อืม
这当然是因为您是光明之子啦。
อ๋อ
อ่าสิทธิพิเศษ
อืม สนุกเลย
สนุกเลยนะเหมือนกลับมาในบ้านตัวเอง
主人，光明与自然原本就是相辅相成，对整个梦幻天堂而言，您就像太阳一样，
อืม
拥有非凡的亲和力。
ใช้พลังจากธรรมชาติได้สินะ
เออ
我隐约能感觉到，在这种亲和力的加持下，您在梦幻天堂内的运气会特别好哦。
他借你吉言，我们走吧。目前的首要任务是去和彩儿约定的地点与他会合。
เขามาร์กจุดกันไว้ว่ะ
อืม
据店主所说，
整个梦幻天堂内蕴含天地精华，藏有无数灵炉，这也是我们此行所有人的目的。
待我和彩儿集合，再与魔族竞争会更有胜算。
โอ้โหอุ้ยนี่ไงผู้พิทักษ์เตาหลอมวิญญาณนะ
อุ้ย
恭喜这位幸运的旅人成功触发了灵炉的考验。
เออ
กระตุ้น
อ้าว
อ๋อ
没想到这么快就遇上了守护者。
只要击败我，就可以得到这个宝贵的
อ่า
โอ
灵炉。
้
ออกมาโชว์อย่างนี้เลยเว้ย
主人，我没说错吧？您的运气果然很好，这是一个很罕见的无属性灵炉，
อืม
所有人都能吸收。
เอา
竟然已经拥有一个元素灵炉了，
อ่า
看来这位旅人的运气真的很不错哟。
这个人类身上怎么会有如此浓郁的光？
อ่า
โอ้โห
เป็นมิตรเป็นมิตร
ท่านผู้มาโปรด
เออ
ข้าให้เตาหลอกไปเลย
ให้เลยไม่ต้องทดสอบแล้ว
โอ้ยขาสั่น
โอ้ยขาสั่นเลย
อุ้ย
โอ้ย
为什么我会突然好想把灵炉？
เอาไปเลยจ้า
เอาไปเลยท่าน อยากให้
เอ๋
เอ๋
ทำอะไร
เอ้ย
อ๋อมันเชื่อแว็บหนึ่ง
我是一个有原则的守护者，从不做这种倒退的行为。
มันเป็นพลังบริสุทธิ์อะเนาะ
เออ
灵炉不嫌多吗？怎么样，想好要接受我的考验了吗？
尊敬的守护者，我与队友失散，必须尽早和他会合。如果您愿意，可否先让我通过这里，找到队友后再回来，完成您的考验？
เอาโกรธโกรธโกรธ ไม่ได้ว่ะ
ขอเจอเพื่อนก่อนไม่ได้
อย่าโมโหสิ
ได้
ได้
เอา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 
เออไปสิ ได้เฉย
机会只有一次，你当是在买白菜吗？
เออ
这可是灵炉，
ขายสุด
ขายก่อน
完成我的考验，拿走这个灵炉，我身后的秩序之门就不会打开，
อ่า
你也别想通过这里。
现在灵炉都沦落到强买强卖的地步了。
灵炉守护者不仅实力强劲，还能受到梦幻天堂的巨大增幅，
ๆอืม
拥有守护者之力，十分难缠。
เออ
但这已经是最近的线路，采儿还在门后等我。尊敬的守护者，我愿意接受您的考验。
早这样不就行了吗？原本的考验是必须要在规定的时限内击败守护者。但我很喜欢你的气息，所以只要你能撑到杀戮落尽，陪我玩的尽兴，就算你赢。怎么样？
อ๋อ อืม
我没有异议。
ต้านอย่างเดียวนะ
开始吧。
เธออย่าเคิร์มอีกแล้วกัน
你还急了？刚才不还老不情愿呢吗？我已经很久没有活动筋骨了，来陪我好好玩玩吧。
อืมอืม
เออ
เออ
竟然毫发无伤，好惊人的防御力！
ก็ต้องต้องเก่งอยู่แล้วล่ะ
在嘀嘀咕咕什么呢？快继续啊！
ก็คือแค่ต้านไว้ให้ได้เวลาหมด
แค่ต้านไว้เออคือแบบกาทรายคนอื่นมา
ธาตุดินสินะ
เออ
速度倒是很不错，不过这次攻击，就算是在给我痒痒！
试试这招。
เอาละเริ่มเล่นใหญ่ละ
光雨芙蓉刺。
这招倒是有点意思。
เออชอบว่ะ
โอ้ แตก
โอ้ย
สบาย
อุ้ยอ้าวเจ็บเลย
อุ้ย
这被你给扫到了，很不错。接下来我也要试试这个了。
เออเอาเว้ย
เออ
อืม
มีเกราะ
อื ม อัปเกรด
荣幸之至，信念、勇气、守护。
เออ
โอ้โห เชียร์เล่นเสียหรือเปล่า
伴随我师。
อือ
อืม
โห
โอ้โหพังพัง
โอ้โหยกบัง
ยกด้วยยกบัง
โอ้
好机会！
เออเออ อุ้ย
光雨双龙眼。
เออ
มังกรคู่มา
เออไม่ทันระวัง โอ
โอ้ย
้ แตก
แตกละ
老小子，是我小看你了。
เอา
能陪我玩到这里，你已经超越了历届进来的所有人类。
อืม
当然，我也要拿出相应的实力了。你小心了！
เอาละ
อ๋อยังไม่จบเหรอ
ยังเวลายังไม่หมด
โอ้ย
อุ้ย
动不了了，对防御。
จะกันได้เหรอ อึ๊บ
โอ้ยแตกแล้ว
我倒要看看你能活几次！
อ๋อมีอีกโอ้โห
เยอะอะ โอ้ย
โอ้โหดักหน้า
อุ้ย
อืม
เออ เออ
เออโมโหแล้วนะ
หงุดหงิดหงุดหงิด
一味的闪躲不是办法，我必须和他近身，然后找到机会，一击制光之弹药。
เดี๋ยวรอคืนแสง
没用的，你是破不开我的防御的。
เออเออ
เฮ้ย
เออ
โอ้ย หมดหรือยังเกาะ
เออไม่แล้วเวลาหมดยัง
เออเวลาหมดหรือยัง
这股气息，
กินอายอีกแล้ว
อีโก้
这这么浓郁的光明气息，
ที่หอมกรุ่นเออ
难道传说中的？没错，是光明之子。哎
พูดสุดมึงลองรู้ละ
呀，这可真是大水冲了龙王庙，要早知道
เอาดีใจดีใจ
เออ
就多
นวดนวด
เป็นหมาเลยนะแก
เออ
把这个灵炉都可以白送给你。
เออให้ละ
我们进来只是想获得灵炉，并不想与你们为敌，也不会破坏梦幻天堂里的一切。
<laughs> 不愧是光明之子，觉悟就是高。你现在可以通过秩序之门去找你的队友了。
嗯，
祝你一路顺风。
谢谢你。
<laughs>
อุ้ย
เอ้า อุ้ยอีกฝั่งหนึ่งเหรอ แรงเกิน
อสูเฮ้ย
ว้า
อสูรเหรอ
ว โห
เอ้า
可不能让你拿走这个灵炉呢。
โอ้ย โห
มา
为什么要杀了他？
กูว่าโกรธละทีเนี้ย
โกรธแน่นอนโห
我想杀就杀喽。哎呀，你这么生气，不会是因为我抢了你的灵炉吧？
แก พวกตัวร้ายนี่มันต้องมาให้เราด่าจริง
อืม
现在捏碎了都不给你，是不是更气了？
นอนเล่นเพื่อสนุกจริงๆอ่ะ
อืม
กะแบบไม่ได้เอาของเลย
你要为此付出代价！
เอาหน่อยพ่อ โห
就凭你，三品灵炉，
อ้าว
牵引。
เหนียวนำจ้า เอาหน่อย มันเขี้ยว
说过，要付出代价。
โอ
โอ้ย
้ย โดนไปอีกมึงเออ
เออ
ตายไปเลยตัวแรกเนี่ย
ตายเหอะอีควาย
เออ เออเอาให้เอ้ย
นี่
还不错，
อ่ะยังจะขำอีก
不过现在该轮到我了。
อ๋ออ๋อขอบ้างเหรอขอบ้างเหรอ
โอ้โห
โอ้โห
เพิ่มพลังว่ะ
ก็คงแบบก๊อกสุดท้ายอ่ะ
เออ พวกพวกกระสุนมันชอบดีอยู่แล้วนี่
เออ
从现在开始，
อิเล็กโทรักก็นอนหลับซะด้วย
一只虫子一样的秒窜吧！这个力量起码是七阶，
แบบเจ็บ
根据魔幻天堂的规则，进入者的等级不是都在七阶以下吗？
อื ม โกงเหรอ
โกงสินะ ฉันว่ามันโกงไอ้ที่เหมือนตีมันส่งซิกอะ
มันโกง
发现了吗？这是魔神之印，可以让我们拥有魔神血脉的继承人压制住真实等级，
เออ สะกดเอาไว้นี่ไง
在检测时
อืม
สะกดระดับเอาไว้
不被此地规则察觉。魔神之印，糟糕！如果他们都能使用超越规则的力量，那其他人员就都会有危险。
เออ
你们到底想要干什么？当然是来一场简单又刺激的狩猎游戏。只不过猎物是你们。
อืม
กระแสวนแห่งสายฟ้า
ก็คือแบบเหมือนส่งมาฆ่าตัวท็อปอ่ะ
เออประมาณนั้น มาปวดเลยอ่ะ
เออ
เออน้องมา
เอ้ยน้องมาว่ะ
主人，您的灵魂之塔可是能
น้องเอาเลย
เออ
与神明法则并肩的存在，它的魔神之印可以无视这里的规则。你也有其他无视规则的方法。
เออ
เออ
不过。
好，
มึงโดน
ทุบมันเล่น
多了个帮手了，不过也才区区两个人，
ทุบมันหน่อยค่ะ
那六个人呢？
หกคนล่ะ
หกคน
หาอย่าบอกนะ
อ๋อเรียกมาได้
เรียก
เรียกมาได้เหรอ
เออเอาดิ
เฮ้ย เออกูโกงบ้างเอาสิ
เออ
โอ้โห
ไม่สนกฎใช่ไหม
เออ
เรียกมาได้เฉย
เออเรียกมาได้เฉยเลยอะ แต่เป็นเพราะว่าไอโซ่นะวะ
เออเพื่อนเขาอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ใช่ปะ เออ
เขาใช้กฎของเทพเจ้า
七阶嘛，在我们手里都不知道死了多少个了。呃，哎，等一下，你这也太野了吧！
เออ
แกฆ่าเออฆ่าเขาเออ
แกคาด แกคาด
คุณพี่
我也会让你知道随意践踏生命的代价。
เออ
โดนแน่มึงทีนี้ โอ้โหลุม
เออเอาดิ
อืม
เออเอาให้สะสม
เออเอามันให้สะสม
แกต้องตาย
มึงโกงได้ใช่ไหมเขาบอกว่ามีผนึกเทพอสูรใช่ป่ะ
เออ เออที่มันผนึกแบบแบบระดับไว้
ใช่
เออกดระดับตัวเองให้ต่ำกว่า
ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เฮาเฉินก็คิดว่าอ้าวงั้นตัวที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะระดับเกิน
เกินเกินแล้วแหละเออบางคนก็อาจจะแปดบางคนก็จะ
ใช่
อืม
อาจจะเจ็ดอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปแต่คือมันเป็นการแบบโกงแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออ
แล้วก็รู้ว่าเหตุผลที่เข้ามาครั้งนี้คือไม่ได้กลับมาแข่งขันแล้ว
มันเล่นเกมล่าสัตว์เฉย
เออ
เออกลับมาแบบมาฆ่ามาป่วนเราเต็มที่เพราะฉะนั้นมึงโกงกูโกง
เออ อืม
ๆ
ด้วย
อืม
ใช่
เหมือนกันน้องบอกว่าในเมื่อมันโกงเราก็โกงบ้าง
เออก็โกงได้เหมือนกัน
เราใช้กฎกฎของเทพเจ้าได้
เอ
เออ
อะไรอย่างนี้เออ
อก็ดึงมาเลยอีกหกคนทีนี้แหละโอ้โหความมันบังเกิดเนาะ
เกิดแน่อืม
ในอี พี เก้าสิบเอ็ด เดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าต้องพูดถึงนิดนึงมันเนาะ
ครับ สะเทือนใจ
เออ พี่พี่เออร์หมิงของฉัน
ใช่ เออฉันก็คิดถึงแต่เออหมีเดียวเลยตอนที่ดูนะอะไรเงี้ยเพราะด้วยความเห็นของเขาว่าแบบเป็นผู้พิทัก
เออ
<laughs> ใช
ษ์เนาะเมื่อเตา
อืม
่
หลอมที่แบบก็เฝ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาวินาทีแรกที่เขาเห็นเขาเฉินเขารู้สึกว่าคนนี้แบบ
อืม คนเนี้ยแบบมีเออได้ได้กลิ่นอะไรเงี้
มันมีพลังบริสุทธิ์เออ
ได้กลิ่น
ใช่
ยเออ
อะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตอนแรกก็เหมือนจะให้แล้วแต่ก็ไม่ได้ก็ต้องแบบอ่ะ
อืม
ด้วยความเป็นผู้พิทักษ์เออทำตามหน้าที่
แข่งขันนิดนึงละกันอะไรอย่างงี้
เออ
หน่อยอะไรอย่างงี้
เออก็แบบว่าก็แบบโอ้โหก็พักนึงเลยแหละเนาะจนเท้าเฉินก็แบบผ่านมาได้แล้วเขาก็มีการพูดคุยกันอย่างน่ารักเลยเลยอย่างเงี้ย
เออ แล้วก็กำลังแบบจะมอบเพราะว่าเนี่ยคือพอเขาพอรู้ว่าเป็นผู้สุดเรืองรองเขาก็แบบว่าอ้าวแบบว่าเรา
อืม เออ
เป็นพวกเดียวกันเออ
แบบว่าเป็นผู้เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเออแบบให้เตาลองแล้วมันเป็นตอนที่แบบกำลังยื่นด้วยความเต็มใจอ่ะแล้วแบบปั้งคือแบบ
อืม ก็เต็มใจจะให้เนาะ เออ หายไปเลยอ่ะ
มันช็อตเลยอ่ะเออ
แล้วมันเป็นแบบมันเป็นเลือดอ่ะ
มันคือเออแล้วมันคือการแล้วมันคือการฆ่าแบบ
แล้วมันกระจายออกอ่ะ ใช่มันช็อตเลยนะเว้ยเอาวันนี้ตอนแรกพี่ยังแบบอึ้งอยู่เลยตกใจแบบเฮ้ยเหมือนแบบเรายังแบบสนุก
เออ เออ เออ
แล้วก็ยังขำขันอยู่เลยกับตรงนั้นอยู่เลยพอแบบนี้ปุ๊บมันกลายเป็นความแบบอึ้ง
อืม
เออมันหักไปเลยอะ
แล้วก็ หักเลยอ่ะแล้วมันก็เริ่มโกรธแล้วตอนนั้นอ่ะ
ก็ ใช่ก็เหมือนเท่าเฉินเลยก็แบบว่าโอ้โหมึงอย่างเงี้ย
อืมว่าแบบมันต้องขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนั่นแหละ
เออ นั่นแหละ
ต้องรอดูว่าจุดจบของไอ้ตัวเนี้ยไม่รู้ได้ว่าชื่ออะไรจำไม่ได้ละ
อืม
อืมไม่อยากจำเดี๋ยวก็ตาย
เออ
เออเดี๋ยวก็ตายละ
ละ
<laughs> เหมือนไม่ค่อยมีไม่ค่อยมี
เออ
เออ
ให้แบบคุณค่าให้จดจำเท่าไหร่นะเดี๋ยวรอดูกันว่าใน
เออ
อี พี หน้าจะตายยังไง
อ่า
<laughs> นะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสไลด์ชั่นกับอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน อี พี ที่ เก้าสิบ นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ